วันนี้เมียไม่อยู่นะครับ มากินข้าวกับเด็กเอ็น เด็กเอ็นจะบอกเมียผมนะ
โอเค
โอเคผมจะ
โอเค
เดี๋ยวให้ทิปจะบอกเมียนะ
โอเค
<laughs> มากินข้าวกับเด็กเอ็นพี่น้องมาเลย เบสกระซิบมืดไปนี่ เดี๋ยวเขาซ่อมมาทีบ่วุ ไปเราต้มแซ่บ ไม่แข็งลวก ตำบักหุ่ง ตัวก็จะย่างหมู ย่างเนื้อ กินแต่อาหารเกาหลีได้กินอาหารไทยเซลขนาด เด็กเอ็นกันโยกขนาดเด็กเอ็นกันเลย เราเดินมากินข้าวพี่น้อง น้ำจิ้มสนาดเลือดเลยน้ำจิ้มเนี่ย ต้มแซ่บก็สนาดเลือดเลยต้มแซ่บนะ ต้มแซ่บเอ็นแก้วเนาะ แซ่บอยู่เสื้อเพียจะน้อยยังแซ่บนี่ คือว่าแต่เด็กเอ็น แซ่บ
แซ่บ
เด็กเอ็นก็น่าสุดขนาด
<laughs>
มาเอตสินก็บ่แต่งหน้าได้เด็กเอ็นก็ได้ลืมมึง จะมาได้โทรศัพท์จะกิน
อ๋อเด็กเอ็นซะก็นอนลุกเนาะ
ถ้าไปเอ็น ถ้าไปเอ็นอีลี่นี่บ่พลาดเลยจุ้มเลย
บ่ผ่าน เอาเด็กเอ็นซะก็นอนตื่นเนาะ
โอ้ข้าก็ตื่น
อืมตื่นไปก็สดเลย
เออ
ครับเอ็นนี่ดี
มาพี่น้องกินข้าวกับเด็กเอ็น วันนี้มาห้าเด็กเอ็นอยู่รามทราบครับ
อืม
โอ้ขี้มูกน้อยมาห้าเด็กเอ็นเลยมาเจอเด็กเอ็นเจ้าของอีกแต่ขี้มูกน้อย เอามาเลยพี่น้อง เซฟ หิวข้าว ครับ
นั่งนั่ง
เด็กเอ็นบ่กินข้าวยันหุ่นบ่ดี
อืม
บ่ค่อยกินข้าวจุ่ม
อืม
จะขับพูด
อืม กินข้าวแต่มื้อเช้ากับเที่ยง มื้อแลงกินแต่กับกับข้าวปุ้น
เด็กเอ็นไม่กินข้าวนะครับโอ้ยขนมจีน ตำบักหุ่งตำบักหุ่งมันแซ่บไปดีรสเด็ดเลย มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าว ว่าสัญญาเปลี่ยนเด็กเอ็นแล้วได้
เปลี่ยนเด็กเอ็นชั่วคราว
แล้ว
เอา
3 เดือนก็ไปหากันแล้ว
แป๊บเดียว
อื้อหือ
สงสัยจะไปเขาดาวบรรทา เมียบ่อยู่เนาะ
บ่มีเพื่อนเลย บ่มีเพื่อนเลย
โอ้ย มันไผก็คือกัน
ไอ้นี่ต้องไปอุ้มให้เมียว่าเมียจะจ้างเด็กเอ็นไอ้ผู้นึงตะเบียวผู้นึงว่าซั่น ไอ้ดีเจอเลย <laughs> เพิ่นว่าบริจาคเด็กเอ็นเพื่ออ้ายเพิ่นเว้าเพิ่น
เอาเนาะบรรไผก็สิเหลือน้องเพลงพอดเนาะเหี่ยวเนาะก็ม่วนอยู่แตกสวดๆอยู่
เออ อีเอ
มาเซเว่นนะจ๊ะ
เพื่อน
มาดินจ้าจ้ะ ม่วนม่วนบ่คือเก่า
เอาพี่น้องกินข้าวกันด้วยซะมีแล้ว กินข้าวกับเด็กเอ็นก่อนบ่ไหวละ หิว
อืม
หากันลงเครื่อง